นี่นะคะต้องเลิกกลางดึก <laughs> เกิดเหตุไม่คาดคิดนะคะ
จนร้อยที่สิบเหลือสิว่าทายอยู่
ต้องเลิกกลางดึกนะคะ เพราะว่าพายุมาจ้า นาทีระทึกขวัญก็คือกำลังเต้นอยู่แต่ว่าป้ายฉากข้างหลังสิถล่มลงค่ะแล้วเต้นเต้นยังไงแบบนี้กับปิวไปแล้วค่ะหลังหนึ่งฝนมาแบบกระทันหันเลยค่ะ ฝนค่ะ เบิ้งค่ะ ทุกคนต้องแล่นหนีจากเวทีเลยค่ะให้ไกลที่สุดเลยค่ะ <laughs> น้องๆจมมาภัยพิบัติมาแล้วกันยังมาถ่ายยูทูบเบอร์อยู่ <laughs> ว่าเป็นหยังค่ะเป็นตาย้านคักจาก นี่นะคะ ทุกคนกำลังชุลมุนวุ่นวายเพราะว่าเต็นท์ปลิวค่ะแล้วฉากหลังเวทีกะสิปลิวลงมาทับแม่จ้ากำลังเต้นอยู่เหตุระทึกขวัญแบบกลางดึกค่ะกำลังซ้อมอยู่ดีๆนะคะ แต่ว่าพายุเข้าอย่างแฮงเลยค่ะช่วงนี้ก็ <laughs> พี่กินเป็นทักได้พัน
ไปมืดแท้มาใกล้ๆพี่เออแห้ง
เนื้อทาย ทายเหตุการณ์ระทึกขวัญเยอะจ้า
ฝากติดตามช่องน้องผึ้งด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่พี่ FC ทุกคน เมื่อกี้
ฝากให้นะคะ
ฝากน้ำเนเด้อฝากช่องน้องผึ้งสุดารัตน์ใช่ไหมคะ
แม่นค่ะลำเพลินโชว์ Official
สาวน้อยลำเพลินโชว์น้องผึ้งนะคะนะน้องเป็นคนน่ารักนิสัยดีนะคะเพิ่นบ่ปากดอกเคียมๆไม่มอยๆจังน้อยคือไอ้ตะกี้นั่นล่ะเอาต้อง
ขอบคุณค่ะ <laughs> แม่นค่ะเริ่มเว้าเก่งแล้วค่ะ
พึบๆจักหน่อย เอ อเริ่มบอกเก่ง
เริ่มเว้ากับดินกับหญ้าจ้ะ
<laughs> เอาบอกกับคนล่ะเนาะ
<laughs> วิถียูทูบเบอร์
แม่นบ่ล่ะนี่บอกก็พ่อแม่แม่ FC นี่มาเบิ่งอย่าถือให้
ค่ะ
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มันมืด
น้องๆพากันแล่นกลับห้องเบิดแล้วค่ะแต่หนูหักอยากถ่ายคลิป
<laughs> เอาเราจะกลับจังไหนบ้านี่
เดี๋ยวแล่นกลับค่ะอยู่พักอยู่ตรงข้ามนะคะ
อ๋อโอเค
ก็เลยถือโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเป็นตาย้านค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพายุเข้าพวกหนูกำลังสิขึ้นเพลงซ้อมเต้นค่ะ
ตั้งแต่อันคลิปพี่ก็ยังบ่ถือทายด้วยนี่
<laughs> ขอบคุณค่ะเป็นบุญหลายเด่นนะคะ
ค่ะ ทายจัก8 นาทีนี่พอดีแล่นมากเกือบบ่ทัน
ขอบคุณค่ะนี่นะคะ
บอด
เป็นตาย้านค่ะเจ้า
บอด
น้องผึ้งขออนุญาตแล่นกลับห้องกันเด้อค่ะ
กลับบ่
เพราะว่าฝนมาแล้ว บ๊ายบายค่ะ Oh my god นี่จ้าต้องแล่นหนีฝนค่ะ
เรียกกันตามแต่
นี่ล่ะจ้าวิถีชีวิตหมอลำ
เนี่ย
ฝนตกห้านสิพังก็ต้องแล่นค่ะ เป็นหมอลำต้องอยู่แบบนี้นะคะบ่ว่าสิเปียกบ่ว่าฟ้าสิฮ้องก็ขอกินไว้ก่อนค่ะนี่หยังก็ตามแต่ นี่ล่ะค่ะชีวิตหมอลำ ฮ้านกับปล่อยถิ่มจ้า สงสารอาจารย์นักดนตรีค่ะจ้า เบิ่งเพิ่นตากฝนแล่นเก็บของเนาะค่ะ สาวของฉัน ค่ะ
โอ้ จบหาผู้การ
ฝนตกหนักแฮงค่ะ นี่ล่ะค่ะชีวิตหมอลำ แล่นหนีฝนตากฝนมาส้นฮ่มค่ะ วิถีชีวิต